สวัสดีครับ WeHome สถานีบ้านและคอนโดกับผมแฟมคุณอานนท์วันนี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปรีวิวโครงการทาวน์โฮมกันครับสำหรับใครที่กำลังมองหาทาวน์โฮมหรูสไตล์บ้านเดี่ยว และเน้นความเป็นสัดส่วน รวมถึงยังอยู่ในทำเลที่ลงตัว WeHome เราอยากจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับโครงการหนึ่งของทาวน์โฮมนั่นก็คือโครงการ Plex บางนาครับครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ภายในบริเวณของโครงการทาวน์โฮม Plex บางนาบนถนนย่านบางนาตราดกิโลเมตรที่ 5 แล้วครับ ซึ่งจากทางเดินที่เราเข้ามาตรงนี้ก็คือจะเป็นซุ้มหน้าโครงการที่มีถนนคอนกรีตกว้างถึง 16 เมตรครับ ส่วนถนนเส้นหลักด้านในนี้ก็จะกว้างถึง 12 เมตร และด้านในอีกชั้นหนึ่งก็จะกว้างอยู่ 8 เมตรครับ ภายในบริเวณของตัวโครงการเนี่ยเรียกได้ว่าตกแต่งออกแนวสไตล์ modern multitexture ครับ ซึ่งคุณผู้ชมสังเกตว่าแต่ละหลังเนี่ยเขาจะจัดเรียงกันเป็นทาวน์โฮมเป็นบล็อกๆนะครับ ซึ่งบล็อกหนึ่งเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 5-7 หลังเลยทีเดียว เรามาดูในส่วนของสไตล์บ้านกันนะครับ สไตล์บ้านอย่างที่บอกว่าเป็นแบบ modern multitexture ตัวนี้ก็จะให้ถึงความรู้สึกที่อบอุ่นในทุกส่วนของบ้านครับคุณผู้ชม และด้วยความที่ออกแบบในการใช้สีโทนขาวเทาเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกถึงความทันสมัย แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังเป็น แบบบ้านที่เรียกว่ามีความคลาสสิกและดูมีชีวิตชีวาอย่างลงตัวครับคุณผู้ชม เรามาดูในส่วนของ ตรงผนังอิฐด้านหน้านี้นะครับ ตรงนี้เขาก็จะใช้เป็นผนังสำเร็จรูป ซึ่งเล่นเป็นลายอิฐครับ เพื่อเพิ่มความโมเดิร์นและคลาสสิกนั่นเอง ส่วนด้านบนตรงนี้เขาจะใช้เป็นไม้เชอร่านะครับแปะลงบนเหมือนกับเป็นหน้ากากของบ้านนะครับ เพื่อให้ความรู้สึกร่มรื่นเข้ากับบรรยากาศที่เป็นร่มไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมดูตรงนี้อีกส่วนหนึ่ง ตรงบริเวณเสากั้นตรงนี้นะครับผมผนังกั้นจะสูง ไปจนถึงหลังคาเลยนะครับตัวนี้เพื่อป้องกัน โจรขโมยได้อีกด้วยเพราะว่าสูงไปติดจนถึงหลังคาเลยครับ เอาละครับสำหรับโครงการทาวน์โฮม Plex บางนาเนี่ยเขาก็ตั้งอยู่บนพื้นที่ทั้งหมด 91 ไร่ครับและมีจำนวนยูนิตทั้งหมด 238 ยูนิตขนาดที่ดินเนี่ยก็เริ่มต้นอยู่ที่ 22 ตารางวาครับคุณผู้ชม เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแปลนบ้านกันเลยดีกว่าว่า แปลนบ้านเนี่ยเขามีฟังก์ชันและวัสดุยังไงบ้างครับ ตรงนี้จะเป็นบ้านตัวอย่างของ Plex บางนาครับ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยจะมีบริเวณหน้ากว้างอยู่ 5.5 เมตร จริงๆแล้วด้านหน้าเขาจะทำเป็น ที่จอดรถนะครับที่จอดรถเนี่ยสามารถจอดรถได้ถึง2คัน แล้วก็ ด้านหน้าตรงนี้ จะเป็นรั้วเหล็กนะครับ รั้วเหล็กอบสีน้ำตาลครับ แต่ถ้าเป็นบ้านจริงเนี่ยบริเวณด้านหน้านี้ก็จะมีประตูด้วย ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะดูได้จากบ้านจริงตรงนี้ บ้านจริงตรงนี้ถ้าบริเวณด้านหน้าจริงๆแล้วเขาจะไม่ได้มีสวนแบบนี้นะครับเขาจะมีเป็นที่จอดรถ2คันตรงนี้ก็จะเป็นประตู รั้วเหล็กแบบพับได้3ตอนครับคุณผู้ชม อบสีน้ำตาลครับสีสวยคลาสสิก เอาละครับกลับมาดูที่บ้านตัวอย่างกัน ถ้าเกิดใครที่มองหาบ้านที่เป็นแปลนมุมนะครับแน่นอนว่าแปลนมุมเนี่ยเขาจะเพิ่มพื้นที่ของสนาม ตรงนี้มาให้ด้วยด้านข้างเราก็จะได้สนามแล้วก็ได้ประตูหน้าต่างด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นบ้านตรงกลางเนี่ยเขาก็จะไม่มีประตูหน้าต่างทุกชั้นแบบนี้ ส่วนนี้เราก็จะได้เพิ่มทั้งตัวสนามแล้วก็ตัวหน้าต่างด้วยซึ่งต้องเพิ่มมูลค่าไปตามขนาดของที่ดินครับ คุณผู้ชมครับ ทาวน์โฮม Plex บางนาเนี่ยเขามีขนาดทั้งหมด3ชั้น ซึ่งมี3ห้องนอน4ห้องน้ำ1ห้องอเนกประสงค์และ2ที่จอดรถบนพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด191เมตรครับ เดี๋ยวเราจะตามเข้าไปดูข้างในกันว่าด้านในเขาเป็นยังไงกันบ้าง ครับคุณผู้ชมในส่วนของด้านหน้านี้จะเห็นว่าด้านหน้าจะเป็นเฉลียงที่ปูด้วยทรายล้างนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยกระเบื้องอีกชั้นหนึ่งเพื่อความสวยงามและคลาสสิกครับ ตรงนี้เป็นทรายล้างทั้งหมด ในส่วนของประตูนะครับประตูก็จะเป็นกระจกแบบบานเลื่อนใหญ่ครับ ปรับได้4ตอนครับคุณผู้ชม เห็นไหมจะมีอยู่4ตอนปรับเลื่อนได้ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกแบบสีเขียวตัดแสงป้องกัน UV และถนอมสายตาด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ในส่วนของขอบเนี่ยขอบกระจกก็จะเป็นขอบอลูมิเนียมอบสีน้ำตาลครับแข็งแรงแล้วก็ระบบความปลอดภัยด้านในเนี่ยถือว่า ล็อกได้หลายชั้นเลยทีเดียวครับมาถึงตรงบริเวณนี้นะครับจะเป็นบริเวณของโซนรับแขกซึ่งถ้าในบ้านตกแต่งเนี่ยเขาได้ทำบรรยากาศได้อย่างสวยหรูครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างรอบบ้านอย่างที่บอกว่าโครงการ Plex บางนาเนี่ยเขาจะทำ หน้าต่างรอบบ้านเพื่อที่จะไม่ให้บ้านเนี่ยโปร่งหรือว่าทึบจนเกินไปสังเกตได้รอบๆนะครับ หน้าต่างทุกบานใช้กระจกแบบสีเขียวตัดแสงทั้งหมดครับคุณผู้ชม และในบริเวณนี้ที่เรียกว่าโซนรับแขกเนี่ยเขาจะมีฝ้าเพดานความสูงอยู่ที่ 2.8 เมตรครับข้างบนก็จะใช้ไฟดาวไลท์ทั้งหมด พื้นนะครับสำหรับพื้นเนี่ยใช้กระเบื้องแบบแกรนิโต60 คูณ 60 เซนติเมตรครับทำความสะอาดง่าย มาดูในส่วนของผนังครับ ผนังของโครงการทาวน์โฮม Plex บางนาเนี่ยเขาจะใช้ผนังสำเร็จรูปแบบ precast นั่นก็คือว่าให้ความแข็งแรงและด้านในเนี่ยเขายังเสริมเหล็กเข้าไปในแผ่นคอนกรีตทั้งแผ่นเนี่ยเพื่อป้องกันการสั่นสะเทือนได้ถึง6 ถึง 7 ริกเตอร์เลยทีเดียวครับผนังเนี่ยก็จะฉาบเป็นพื้นสีขาวซึ่งเราสามารถแต่งลวดลายวอลเปเปอร์ได้ภายหลังครับคุณผู้ชม ต่อไปเรามาดูในส่วนโซนนี้นะครับโซนนี้จะเป็นโซนรับประทานอาหารซึ่งสำหรับครอบครัวประมาณ 4-6 คนแล้วโซนนี้เหมาะกับการ นั่งพักผ่อนดินเนอร์รับประทานอาหารกันได้ดีทีเดียวแต่ความพิเศษของด้านล่างนี้นะครับในส่วนของโซนนี้เขาเป็นส่วนที่สามารถปรับความยืดหยุ่นให้เป็นห้องของผู้สูงอายุได้หรือจะทำเป็นห้องนอนกั้นด้านล่าง อีกห้องหนึ่งก็ได้ครับคุณผู้ชม เพราะว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่กว้างสามารถปรับเป็นห้องอะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดปรับเป็นห้องนอนปุ๊บในโซนรับประทานอาหารเราก็ต้องไปหา ที่จัดวางอีกที่หนึ่งครับ ในส่วนของโซนรับประทานอาหารตรงนี้ฝ้าเพดานจะสูงไม่เท่ากับด้านหน้าโซนรับแขกนะครับจากโซนรับแขกเนี่ย 2.8 เมตรแต่ตรงนี้จะเหลือเพียง 2.6 เมตรเท่านั้นครับคุณผู้ชม ต่อไปเรามาดูในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำค่อนข้างคลาสสิกนะครับเพราะว่าเขาได้เล่นลวดลายปูกระเบื้องออกแนวสีโทนลายไม้นะครับเพราะว่าที่นี่เขาเน้นความเป็นธรรมชาติแล้วก็ความมีชีวิตชีวาเขาก็จะเป็น สีโทนออกลายไม้กระเบื้องสีดำน้ำตาลนะครับให้เข้ากับตัวบ้านที่เป็นโทนสีขาวเทา ตรงบริเวณของอ่างอาบอ่างล้างหน้า แล้วก็ในส่วนของสุขภัณฑ์เนี่ยใช้ของโมเก้นทั้งหมด ส่วนอันนี้ที่เห็นเนี่ย ตู้อาบน้ำเนี่ยจริงๆแล้วถ้าบ้านจริงเนี่ยเราจะไม่มีตู้อาบน้ำให้นะครับนอกจากสุขภัณฑ์ที่เป็นของโมเกนแล้วถ้าเป็นฝักบัวหรือว่าก๊อกน้ำเนี่ยเขาจะใช้ของ American Standard ครับ ตรงชั้นวางตรงนี้ก็ทำเป็นไม้ คลาสสิกให้เข้ากับตัวบ้าน มาดูในส่วนของโซนนี้ครับโซนนี้สามารถทำเป็นห้องทำครัวได้ขึ้นเป็นสัดส่วนที่พอเหมาะเราสามารถกั้น ให้เป็นห้องครัวอย่างที่เราอยากจะตกแต่ง ออกแบบให้เป็นสไตล์ ห้องครัวชุดของเราได้ครับตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ที่ทาง Plex บางนาเนี่ยเขาแถมมาให้ ก็คือเมื่อคุณซื้อบ้านในส่วนนี้เราก็จะให้เคาน์เตอร์ทั้งหมด มีชุดเครื่องครัวให้ครับซึ่งเป็นเครื่องครัวของเทก้าไม่ว่าจะเป็น sink เตา เครื่องดูดควันนะครับแต่ว่ายกเว้นเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะไม่มีให้ครับในส่วนนี้ถือว่าสะดวกสบาย เข้ามาก็เจอเป็นห้องครัวได้เลยครับเคาน์เตอร์ก็ใหญ่มีตู้ ให้พร้อมเสร็จสรรพครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังบ้านกันนิดนึงจะบอกว่าตรงนี้เป็นส่วนของประตูออกไปทางด้านหลังบ้านครับซึ่งตรงนี้จะเป็นประตูที่ไม่ยืดไม่หดง่ายเป็นประตูแบบไม้เทียมครับแข็งแรงและลูกบิดเนี่ยเป็นลักษณะของอลูมิเนียมแบบงวงช้างครับ พอเปิดมาด้านหลังบ้านเนี่ย ด้านหลังบ้านจะมีพื้นที่เหลือความกว้างอยู่ที่ประมาณ2 เมตรครับคุณผู้ชมค่อนข้างร่มรื่นเราสามารถปลูกต้นไม้สีเขียวภายในบริเวณหลังบ้านได้แล้วเขาก็มีแท้งน้ำให้ด้วยนะครับเพียงก้าวเข้ามาบริเวณทางขึ้นชั้น2เนี่ยเราก็จะเห็นว่าบันได ปูด้วย พื้นแบบลามิเนตนะครับเน้นสีโทนน้ำตาลอ่อนเพื่อให้ความสบายตาส่วนราวบันไดเนี่ยเป็นไม้ยางครับคุณผู้ชม แต่ก็แข็งแรงพอสมควรขึ้นมาตรงบริเวณชั้น2เนี่ยเราจะเห็น กับห้องนอนห้องแรกครับ นี่ ซึ่งเป็นห้องขนาดกลางนะหรือจะเรียกได้ว่าเป็นห้องนอน2ก็ว่าได้ ห้องนอนนี้ก็จะมีหน้าต่าง ให้2บานนะครับตัวนี้ถือว่าดีเพราะว่าเป็นทิศทางที่รับลมเลยอย่างที่เราลงไปด้านล่างเมื่อกี้ เมื่อเปิดกระจกออกมาเนี่ยลมก็จะเข้ามาทำให้เรารู้สึกสดชื่นมีชีวิตชีวาเข้ากับสไตล์บ้านที่สวยงามและสวยหรูแบบนี้ครับตรงนี้เราสามารถจัดวาง เป็นชั้นวางของวางหนังสือ ได้ซึ่งตอนนี้เราจะต้อง build in อีกทีนึง ตรงนี้ก็เป็นโซนของ โต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ครับคุณผู้ชม ด้านนี้ ไม่มีให้นะครับตอนนี้เราต้อง build in ลงมาเป็น walk in closet ภายในห้องนี้ถือว่าห้องนอนที่2เนี่ยก็ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว ห้องน้ำตรงนี้เช่นกันก็จะเป็นสุขภัณฑ์ ของโมเกน แล้วก็ฝักบัว ก๊อกน้ำก็จะเป็นของ American Standard ครับการตกแต่งก็อย่างที่บอกใช้กระเบื้องตัดเป็นแผ่นเล็กๆแบบนี้นะครับเพื่อให้เข้ากับสีโทนขาวเทาของตัวบ้านด้านในก็ปูด้วยกระเบื้องสีขาวนะครับด้านล่างเป็นกระเบื้องสีเทาอ่อน ด้านในก็จะแบ่งโซนอาบน้ำไว้ให้อย่างสวยงามครับตรงนี้ แยกส่วนพื้นเปียกพื้นแห้งได้ ถือว่าฟังก์ชันค่อนข้างครบครันนะครับและยังมี นี่ด้วย สำหรับ เปิดระบายอากาศได้ด้วยนะครับตรงนี้ กระจกบานใหญ่มาก ติดฝ้าให้เรียบร้อยนะครับมองไม่เห็นจากด้านนอกแน่นอน คุณผู้ชมครับนอกจากจะมีห้องนอนให้1ห้องในชั้น2แล้วบริเวณกว้างตรงนี้ขอบอกว่านี่คือห้องอเนกประสงค์ครับจำนวน1ห้องเป็นห้องกว้างขนาดใหญ่มากตรงนี้ฝ้าเพดานจะสูงอยู่ที่2.60 เมตรครับคุณผู้ชม บริเวณห้องอเนกประสงค์เนี่ยเราสามารถปรับเป็นห้องปาร์ตี้ห้อง รับแขกชั้นบนหรือว่าจะเป็นห้องนอนห้องพบปะสังสรรค์ได้นะครับ บนนี้หรือว่าจะทำเป็นห้องทำงาน ก็ได้เช่นเดียวกันความพิเศษของชั้นนี้และห้องอเนกประสงค์ตรงนี้ก็คือว่า มีกระจกรอบด้านตรงนี้ครับ เป็นกระจกสีเขียวตัดแสงที่ไม่มีขอบนะครับ ไม่มีขอบ ไร้ขอบแล้วก็ไม่ทึบด้วย ตรงนี้ก็จะรับแสงได้ดีแล้วก็สามารถเปิดทุกมุมมองชมบรรยากาศจากบริเวณตรงนี้ได้เรียกว่าเป็นมุมจุดชมวิวได้ด้วยแล้วก็สร้างบรรยากาศที่ดีในการพักผ่อนได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เขาจะทำเป็นแพนทรีเล็กๆเนี่ยตรงนี้จริงๆแล้วถ้าบ้านจริงจะไม่มีนะครับแต่ว่าเราสามารถปรับพื้นที่ตรงนี้อย่างสมมติห้องนี้เราเป็นห้องปาร์ตี้ใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะทำมุมนี้เป็นมุม แพนทรีเป็นประเภทบาร์เล็กๆหรือว่าที่วางขนมวางอาหารสำหรับดินเนอร์ต่างๆได้ด้วยในส่วนนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะ built-in ตกแต่งออกมายังไงครับในส่วนนี้เพราะว่าเป็นส่วนพื้นที่โล่งที่สามารถปรับ ให้เป็นสัดส่วน ของชั้นวางต่างๆได้ดีครับ เอาล่ะชั้น2ยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่ง ในส่วนนี้ เราจะมาเจอกับ ระเบียงไม้แบบโคซี่ ซึ่งมีพื้นที่อยู่ทั้งหมด6ตารางเมตร คุณผู้ชมดูนะครับ จากระเบียงตรงนี้เปิดเข้ามาเขาจะใช้กระจกฝ้า เพราะว่าจะไม่ได้มองเห็นทะลุเข้ามาจากด้านนอกนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้กระเบื้องเป็นกระเบื้องลายไม้ครับคุณผู้ชมด้านนอกเนี่ยใช้การสัมผัสพักผ่อนบรรยากาศที่ร่มรื่นเราจะเอาต้นไม้มาวางด้านนอกหรือว่า จะแต่งสวนเล็กๆภายในบริเวณนี้เอาต้นไม้มาวางกระจุกกระจิกเล็กๆตรงนี้ได้ครับคุณผู้ชมสร้างบรรยากาศให้ บ้านของเราเนี่ยรู้สึกสดชื่นอบอุ่นอยู่ตลอดเวลาได้ มุมนี้ก็เรียกว่านั่งพูดคุยกันก็ค่อนข้างคลาสสิกดีทีเดียวครับผม กับระเบียงไม้แบบโคซี่ครับต่อไปเราจะไปดูบริเวณชั้น3กันครับคุณผู้ชม ชั้น3ก็เหมือนกันชั้น3เนี่ยเป็นพื้นบันไดแบบลามิเนต สีโทนอ่อนสบายตาแล้วก็ ราวจับเป็นแบบไม้ยางครับ ด้านบนนี้ก็จะพบกับ 2 ห้องนอนนะครับ ซึ่งเป็นห้องนอนขนาดเล็กและห้องนอนขนาดใหญ่เรามาดูในส่วนของห้อง Master Bedroom มันก่อนเลย ห้อง Master Bedroom เนี่ยก็เป็นห้องนอนขนาดที่ใหญ่แล้วก็โอ่อ่ามากครับคุณผู้ชม มีความสูงฝ้าเพดานถึง2.80 เมตรครับ ติดไฟดาวไลท์ทั้งหมด ตรงนี้เตียงนอนเนี่ยก็สามารถ ใช้เตียงนอนกว้างถึง 5-6 ฟุตได้ครับคุณผู้ชม ถือว่าเป็นห้องที่โปร่งโล่งแล้วก็รับบรรยากาศได้ดี รับแสงรับลมธรรมชาติได้ดี เพราะว่าเขามีหน้าต่างเรียงติดกันยาวเลยครับ ในส่วนของบริเวณนี้ที่ทำเป็นโซนห้องนอน และรวมถึงตรงบริเวณนี้เรายังทำเป็น โซนของมีเดีย ความบันเทิง นอนดูทีวี นอนดูหนังฟังเพลงได้เรียกว่าอบอุ่นสนุกสนานกันเลยทีเดียว ตรงนี้ก็เป็นชั้นวางของครับ มีโคมไฟให้ด้วย แต่ไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับห้อง Master Bedroom เพราะว่า ห้องนี้ เขายังสามารถ build in ให้เป็น walk-in closet ได้ ทำเป็นห้องเสื้อผ้า หรือถ้าใครไม่ทำเป็นห้องเสื้อผ้าเนี่ยแน่นอนว่าจะได้ ห้องเป็นทางยาวไปเลยครับ ยาวมาก เขาก็เลยปรับให้สามารถทำเป็น walk-in closet ได้ ดูห้องเสื้อผ้าครับ เป็นห้องแต่งตัวห้องเสื้อผ้าเก็บได้ทุกอย่างในส่วนบริเวณนี้ครับคุณผู้ชม และอีกส่วนหนึ่งก็คือเรามีห้องน้ำในตัวครับ ห้องน้ำในตัว Master Bedroom เนี่ย ก็จะดีไซน์เก๋ไก๋พิเศษกว่าห้องอื่น เพราะว่าเป็นห้องนอนใหญ่ แล้วก็มีความคลาสสิกดูแบบกว้างกว่าโปร่งกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสุขภัณฑ์ของโมเกนเช่นเดียวกัน ใช้ของโมเกนทั้งหมดนะครับ ยกเว้นตัวก๊อกน้ำกับฝักบัวที่เป็น American Standard ตอนนี้พื้นเขาก็จะปูพื้นเป็น ลายไม้สีโทนเทาเข้มนะครับ ตัวนี้ก็จะมีส่วนของโซนอาบน้ำที่กว้างกว่าครับคุณผู้ชม เข้ามาอีกห้องหนึ่งครับ ห้องนี้เป็นห้องนอนเล็ก เหมาะกับวัยรุ่นมากๆ นี่ ดูครับ เป็นห้องนอนขนาดกำลังดีเลยนะครับ ความสูงอยู่ที่ 2.6 เมตรสำหรับห้องนี้ แต่ถ้าได้ห้องมุมแบบนี้เรียกว่าเป็นอะไรที่แบบรับลมและแสงธรรมชาติได้ดีเพราะว่ามีหน้าต่างอยู่ตรงนี้2บานครับ ส่วนหน้าต่างตรงนี้ถ้าไม่ใช่ห้องมุมไม่มีนะครับคุณผู้ชม ถ้าเป็นห้องมุมแปลน เราก็จะได้หน้าต่างมาอีก2บานครับ สามารถ built-in ให้เป็นส่วนต่างๆทั้งตู้เสื้อผ้า ตู้เก็บของชั้นวางของวางทีวีได้สะดวกสบาย และก็ดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับห้องนอนชั้น 3 นี้คือเรามีห้องน้ำในตัวให้ด้วย ฟังก์ชันเหมือนกันทุกอย่างครับ ด้านในทั้งสุขภัณฑ์ทั้งอ่างล้างหน้าแล้วก็ฝักบัว กระเบื้องก็ปูเป็นลายพื้นสีเทาอ่อนครับผม ตอนนี้ มีช่อง หน้าต่างระบายอากาศ รับลมถ่ายเทได้สะดวกครับ เช่นเดียวกัน ครับคุณผู้ชมในส่วนของโครงการตอนนี้ที่มีทั้งหมด 238 ยูนิตเนี่ยเขาก็มีการขายโครงการไปแล้วกว่า 60% ครับ ซึ่งด้านข้างๆนี้ก็ยัง เป็นจุดที่ก่อสร้างอยู่เพิ่มเติมนะครับ ทั้งหมดของโครงการเนี่ยเขาก็จะใช้สีโทนขาวเทาทั้งหมด เรียกได้ว่าเป็นโทนสีที่สบายตาครับอ่อนนุ่มแล้วก็ดูโมเดิร์นคลาสสิกมาก คืออย่างที่บอกคอนเซปต์เขาเนี่ยจะเน้นถึงความ เป็น ความทันสมัย ทันสมัยแล้วก็ดูสมัยใหม่ดูโมเดิร์นในสไตล์แบบนี้ ในแนวของคนรุ่นใหม่นะครับเขาก็จะชอบสีแบบโทนเทาอ่อนๆแบบนี้มันดูมีสไตล์ครับคุณผู้ชม ดูนี่ดูนี่ เรามาเห็นบ้านจริงกันละ อย่างตัวบ้านจริงด้านข้างเนี่ยที่เป็นแปลนมุมเห็นไหมครับแปลนมุมเนี่ยเราก็จะได้สนามหญ้าเพิ่มมาแบบนี้สามารถตกแต่งสวนสวยๆแล้วเขาก็มีรั้วล้อมรอบครับเป็นรั้วล้อมรอบแบบเหล็กอบสีน้ำตาลเข้ม เห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกไปช่วงต้น ตรงนี้แปลนมุมก็จะมีหน้าต่าง เพิ่มมาให้ เราก็จะได้หน้าต่างเพิ่มเปิดรับแสงแดดลมบรรยากาศที่ดีได้เพิ่มเติมครับคุณผู้ชม คลับเฮาส์จะอยู่ตรงบริเวณถนนโครงการด้านในเลยนะครับอย่างที่บอกว่าถนนโครงการด้านในตรงนี้ก็จะเป็น ถนนที่มีความกว้างอยู่ 8 เมตร ว้าว โครงการด้านในยังสร้างไม่เสร็จเท่าไหร่ครับ เร็วๆนี้นะครับคุณผู้ชม อย่างที่บอกว่า ระบบโครงสร้างของที่นี่เขาใช้ระบบโครงสร้างแบบ precast นั่นก็คือเป็นระบบโครงสร้างแบบสำเร็จรูป ทำให้ขึ้นรูปได้อย่างรวดเร็วครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงบริเวณคลับเฮาส์แล้วซึ่งในคลับเฮาส์เนี่ยก็จะมีทั้งฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำครับ ตามมาเลยครับ และนี่ก็คือส่วนของบริเวณคลับเฮาส์นะครับคุณผู้ชมตรงนี้จะเป็นสนามหญ้าหรือว่าเป็นสวนสาธารณะสวนหย่อมเล็กๆให้วิ่งเล่น ในยามเช้าในตอนเย็นก็เป็นสวนที่พักผ่อนหย่อนใจได้สบายเลยทีเดียว การออกแบบดีไซน์ของโซนคลับเฮาส์เนี่ยเขาจะใช้แนวสไตล์ Jenga Inspire นะครับซึ่งบริเวณนี้จะเป็นกระจกที่เปิดโล่งทั้งหมด ทำให้เราสามารถรับความอบอุ่นจากแสงแดดยามเช้าได้ ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำแบบ Endless Pool ครับ มีความยาวทั้งหมด 23 เมตร ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวครับสำหรับสระว่ายน้ำบริเวณนี้ มีสระเด็กสระผู้ใหญ่แยกอย่างชัดเจนครับ และสระว่ายน้ำเนี่ยยังใช้ระบบเกลือด้วย เรียกได้ว่าถนอมผิวแล้วก็ถูกสุขลักษณะของสระว่ายน้ำเลยครับ ด้านบนก็จะเป็นบริเวณของฟิตเนสครับ ครั้งหน้า WeHome เราจะพาคุณผู้ชมไปรีวิวโครงการบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม โฮมออฟฟิศหรือคอนโดที่ไหนนั้น ต้องรอติดตามได้ในที่นี่ We Love Channel สถานีโซเชียลเน็ตเวิร์กสาระและบันเทิงของคนออนไลน์ รวมถึงทางช่องทาง www.wehomechannel.com ด้วยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของโครงการทาวน์โฮม Plex บางนา สัมผัสอีกระดับกับการอยู่อาศัยแบบใหม่บนทำเลที่ลงตัวอย่างถนน ย่านบางนาตราดกิโลเมตรที่ 5 แล้วก็การดีไซน์ที่มีความพิถีพิถันในสไตล์ multi-texture นะครับ สไตล์โมเดิร์นแบบนี้ผมมองว่าเป็นแนวคล้ายๆคอนโดนะ แต่ว่าออกเป็นสไตล์บ้านเดี่ยวที่ดูหรูหราและลงตัวมีระดับเลยทีเดียวครับ หลายๆคนคงจะถูกใจกับโครงการ Plex บางนาแล้วใช่ไหมครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5,690,000 บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชม ถ้าใครอยากสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ต้องลองมาชมกันที่นี่กับโครงการ Plex บางนาครับ